สิบก็ได้ของห้าสิบพอไหมของแดง
แล้วเต้อ้วนไหม
คือเดินแล้วมันจะได้ไม่แยก
ให้มันมาสุดตรงนี้ไหมให้มันมาตรงนี้ไหมพูด
ใช่ เนี่ย หกเกือบห้าสิบห้า
อะไร ห้าสิบห้า
ก็คือห้าสิบถึงหกสิบอ่ะ อ่า หลังจากนี้เนาะ นี่คือ แผ่นหน้าชิ้นที่หนึ่ง
แผ่นที่แผ่นที่อยู่บนพี่
อ่า หน้าสองอยู่นี่เนาะ
อืม
หน้าสองอยู่นี่ จากนั้นหลังจากที่เราเมื่อกี้เราลืมพูดแล้ว เอาเอาเด็ก เอาเต้มาก่อน ให้มันได้ครบองค์
อัดเลยอัด อัดอัดเลยเนาะ
อัดอัดอยู่ค่ะต่อเลย
นะ หลังจากที่เรากดรอยแผ่นหน้าแบบเต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเช็คกับตัวเราว่าเราจะป้ายด้านไหนนะคะ คนนี้ของนางสาวพรทิพย์ป้ายขวามาซ้ายนะคะ เรายึดเกล็ดหลัง อันที่สอง จากนั้นเราขีดเส้นตรง นะคะ ให้ตั้งฉากลงมา วิธีขีดก็คือเราวัดดูว่าเท่าไหร่ ตรงกลางเท่านั้นขีดเส้นตรง จากนั้นเรากรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดแยกออกจากกันเนาะ ชิ้นนี้เป็นหน้าชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นเล็กๆเป็นหน้าชิ้นที่สองนะคะ จากนั้นเรามาแทรกกระดาษเกล็ดจีบตรงนี้ กลีบนี้นะคะ เหมือนเดิม
เซนครึ่ง
ก็คือค่ะ วัดขึ้นมาหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่ง ใช้สกอตเทป อ่ะช่วยเลยจ้ะ เดี๋ยวสกอตเทปแปะเลย
เสียบเสียบคำเดียวเสียบเลย
จ้ะ จับเลยจ้ะ อ่ะ
โอ้ย
เลยเลย
โอ้ย
ช่วยเลยช่วยเลย
ต้องการนี่เหรอ
ทำไมเป็นเปียกทำไมสกอตเทปถึงเอาข้าวเย็นมา
เออได้อยู่
เหมือนกัน
เก่งยัง
เออ
ไม่ติดทีอันนี้
เออเอาข้าวเย็น
หลุดหลุดหลุด
ตามยาวตามยาวเอ้ยตามยาวตามยาวไหม
เออ อ้าว
ต้องม้วนไม่ติดว่าแต่
เสร็จแล้วนะคะ
ตามขวางเหรอ
โอเค
จากนั้นเรา
พี่ติดตามยาวพี่
เดี๋ยวติดข้างหลังด้วยนะ
ติดไม่ติด
วัดป้าย ดูคนด้วยเนาะ ถ้าคนตัวเล็กก็ประมาณห้าสิบเซน ไปนี่นะพอพับแล้วมันจะเหลือยี่สิบห้าเซน
นี่ตัวเล็กตัวใหญ่นี่เธอ ตัวเล็กตัวใหญ่นี่เธอวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์
นะ เลือกเอานะ
ซองแล้วไม่พอค่ะ
หน่อย
อ่า
เออ ก็ต่างกำซองแล้วเลย
ตัวเติบตัวเติบตัวเติบ
ไม่ให้บอกตัว
ค่ะ
อ่าห้าสิบ
เล็กตัวใหญ่ไม่ให้บอกเลย
นะ ดูเอานะคะว่าเรา ห้าสิบถึงห้าสิบห้าได้เลย
เราหกสิบแล้ว
ถ้าคนตัวใหญ่ก็หกสิบได้ ขีดเส้นตรง จุดนี้จุดสำคัญ เสร็จแล้วเราลองพับนี้ดูค่ะ ถ้าหากว่า อยู่ตรงริมกระดาษได้ชัวร์แต่ว่าเพื่อความชัวร์ ได้จับนี้หน่อย เราพับนี้ดูค่ะ แล้วก็พับมันนี้เลยค่ะ นี่นะ
นึกภาพออกยังนึกภาพออกยัง
บางที จ้ะ อ่านึกภาพออกแล้วนะเนี่ยเราพับแล้วจุดนี้ค่ะเราจะเห็นว่าเราป้ายเท่าไหร่ ส่วนมากป้ายนั้นจะอยู่ไม่เกินเส้นนี้นะ นี่ของแดงขาดอีกสองเซนได้ก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนจากนั้นเอาหน้าชิ้นที่สองมาแปะโดยที่ให้ เส้นนี้ตรงกัน ตรงกัน ที่ชายตรงกัน โอเค เต้ช่วยจับเลย
อ๋อเป๊ะลบมาแล้ว
จ้ะแปะไอ้ตรงเส้นนี้
แปะแปะแปะก็แปะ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 ก่อน
ไม่แต่เดี๋ยวเราเราต้อง
ก็แปะ
กดรอยอีก
อ่ะอ่ะ
กดรอยลงไปในเส้นล่างที่เราเพิ่งเพิ่งแตกแทรกอ่ะ
เอาให้ถึงเส้นนี้ ที่เรา ป้ายอะค่ะ
เอานอนเลยพี่อ้อย
อ่ะ ใช่อ่ะเต้ช่วยเลย
โอเค
แล้วก็เอาแผ่นหลังแผ่นหน้าชิ้นที่สองมาให้เส้นมันตรงกันไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรา
เขียนมันอ๋อผับเซตตึงอ๋อติดมัน
ใช่แล้วก็ติดสกอตเทปตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นป้าย
ติดตรงนี้เหรอ
นี่
เอาเส้นสองมาติดนะพี่
จ้ะเส้นที่สองหน้าชิ้นที่สองมาแปะ ตรงที่ว่าเราป้ายห้าสิบเซนถึงหกสิบเซนแล้วแต่
อืมน้องน้องเอาอันนี้ออกไปเลย
ค่ะที่แปะเลย
เอาอันนี้ออกไปเลยอ่า
อ่าจากนั้นนะคะ มันทำได้สองอย่างข้างในที่เป็นที่เป็นป้ายเราต้องกดรอยลงไปด้วยที่เกล็ดค่ะ
อืม
ตั้งไหนเป็นป้าย
ที่โค้งที่อะไรกดหมด
เพราะถ้าหากว่าเราไม่เย็บ นะคะเราต้องเย็บเกล็ดด้วยมันจะ มันจะไม่ตามรูป
อืม
ตอนนี้เรามีเทคนิคใหม่เรากดเอาไว้แค่นั้นเอง เราตอนเย็บผ้าเรารูดนิดๆเราอิดหน่อยๆเราก็ได้ไม่ต้องมาเย็บเกล็ดข้างในอยู่
อืม
ค่ะพี่ครูให้แดงทำที่ว่าอิดนิด
ค่ะ
รูดยังไง
ๆคือต้องต้องเย็บเกล็ดด้วยไง
รูดรูดมันหน่อยหน่อย
เพราะถ้าไม่เย็บเกล็ดมันไม่ไปตามรูป
รูดให้มันเท่า
ตรงป้ายนี่ค่ะ
อืม
กระดาษกดรอยมา เราต้องกดรอยให้เห็นด้วย
ในในม้วนนะคะในม้วนนั้นม้วน
โอเค ต้องกดรอย
เอานอนเหรอเอานอนอ่านหนังสือก็ยังได้เลย
ต้องกดรอยแผ่นนี้ลงไปด้วยค่ะ เออเขาเก็บผ้านี้ได้ดีนะ เราต้องการกดให้ติดชิ้นนี้ งั้นเราต้องคว่ำกระดาษ บางทีบางคนอาจจะงงอยู่ตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้
ใช่
งง
เย็บอืม
แรกๆเองก็งงแต่พอเราได้ทำแล้วเราได้อ๋อมันอยู่ตรงส่วนไหนของ
เรายังไม่เย็บ
ผ้าถุงเข้าใจเลย
เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการย้ายเกรดด้วย จุด แล้วก็การกดเกรดต้องกด
ตัดมันด้วย
ตัดไว้ด้วยค่ะ แล้วก็กดเส้นเอวไว้ด้วยค่ะ
อืม
จุดรายละเอียดเยอะที่เขาทำค่าจ้างแพงเพราะอะไรเนาะ
เอาให้หมด เอาเอารายละเอียดตรงนั้นให้หมด
ใช่
คราวนี้ได้ตัดเองเลยเอ้
เอ๊
ย สื่อสื่อ
นะ
ได้รู้ได้รู้สักทีว่าที่เขาบอกว่าห้าร้อยอ่ะเพราะว่า
เพลงเนี่ยมันต้องกดกัน
ไปซื้อผ้า
ใส่ปลากาวสักไป
แล้วก็กดนี้ไว้ด้วยนะ
พันสอง
เส้นกลาง
เราจะได้รู้
จ้า
วันซีเป็นตัดชุด
ว่า ตรงกลางเอวเท่าไหร่นะ
อืม
เราเราเราไปซื้อผ้าไหมเลยนะ
แม่
แล้วก็กดนี้ไว้ด้วยนะ
ไม่ต้องมาชวนเดิมมันกับพักนี้ตรงนี้
ไม่ใช่ผ้าไหมคือผ้าผ้าท่อนั้นผ้าท่อนั้นเออผ้าจิ้นไหมผ้าท่อนั้น
ผ้าชิ้นใหม่
ถ้าผ้านุ่มไม่นุ่มไม่เอา คนที่กลั่นหยิบผ้าเนี่ยคือเป็นซ้อนให้เด็ก
อ่า ที่ดู นี่ค่ะ
อ้าว
สลบ
<laughs> เป็น
ไม่
อันนี้คือเป็นป้ายเนาะ
ไม่ พิง ไม่พิงพิงพิงอยู่พิง
ปิ้งปิ้งปิ้ง
เออ
อยู่กับบอยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่รับเลยไม่ใช่
เสร็จแล้ว
นึกว่ารับ
ไม่ไม่มันพิงกับบอย
ปิ้งปิ้ง
พิงเดี๋ยวพิงนี่
พวกแกลุกขึ้นเลยเป็นเรื่องเลย
เราขีดเส้น สะโพกนี้สะโพกบน
สะโพกลา
อันนี้สะโพกบนเมื่อกี้สะโพกล่างค่ะ นี่คือช่วงนี้คือป้าย
ผ้าที่อยู่ข้างในตรงนี้
ค่ะนี่คือป้ายเนาะ
เขียนว่าป้า
อืม
ช่วงนี้คือเป็น
นึกภาพออกใช่ไหมที่แดงบอกเมื่อกี้
ค่ะ
อ่าเริ่มมองออกแล้วเนี่ย
ว่าที่เราต้องสอดกระดาษใหม่
ทำเป็นหน้ากลีบ
เออ
เอ
ก็ได้ทีนี้เราเย็บไอ้นี่ในเป็นกลีบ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 อยู่ข้างห้ากลีบ
อ ใช่ ได้
นั่นแหละนั่นตรงเนี้ยที่เราจะ
ตรงนี้แล้วก็ตรง
บางที
มาทำตกแต่ง
โน้น
บางคนนั้นไอ้ป้ายนี้เหมือนเต้จะเอาเป็นทวิตสมมุตินะลูกก็คือจับมาแบบนี้ได้
มันว่าจะเอาแบบไหน อืม
คือป้ายนี้ไม่จำเป็นต้องป้ายเสมอไป
อืม
บางคนเป็นจีบทวิต
ทันสมัยหน่อยเด็กๆนั้น
อืมใช่
เนี่ย
สวยนะ
ก็ได้
ไอเราแก่ๆล่อไป
ใช่
เหมือนกัน
อืม
เรียบร้อยหน่อยมันไม่พองเกิน
แล้วก็ทวิตสามารถทำเป็นสามชั้นก็ได้
อืมใช่
อ๋อที่เป็นกลีบกลีบนะใช่
แปดเซนแปดเซนแปดเซนแบบใช่นั่นแหละคือมาจากป้ายนี่แหละ
ผ้าผ้าเต่าเดิม
ใช่ผ้าผ้านี้แหละ
มันแปลงได้เยอะ
แล้วถ้าจีบแบบครูจะจีบข้างสักสามจีบ
เนี่ยมัน
ก็เนี้ย
มันกระโปรงครูกระโปรง
ก็ก็ขนาด
เนี่ย
ครู
แบ่งเอาแบ่ง
นี้ขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็
ของพี่เหรอ
เอาแบ่ง
แบ่งสาม
ซ้ำไปเออ
อ๋อแล้ว
เนี่ยซ้ำไป
เราค่อยไปหารเอา
ใช่เนี่ย
อืม
ให้มันมาจบอยู่ตรงนี้
เห็นไหม
อืม
คือจากป้ายเนี้ยแปลงได้เยอะ
ไปแล้ว เดี๋ยวเล็กอาเจียนนี่
เป็นจีบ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 ก็สวย
อืม
ดูดีด้วย
อืม โอเค
อืม
ไม่จำเป็นต้องป้ายป้ายเมื่อกี้มันจะเป็นผู้ใหญ่พอแบบเนี้ยมัน
เดี๋ยวในศาลาใช่ไหม
เออ
จะสวย
อืม
มันสามารถแปลงได้
เร็วเร็ว
อยู่ใน
เยอะ
เร็ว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 
ศาลา
อ่าเสร็จแล้ว
อยู่ศาลา
ที่ว่ามีปัญหาเรื่อง
ปล่อยผ้าปล่อยใต้มังคุดอยู่ล่ะ
ชายห้อย
อ่ะ
บัวมันโร
นะ ชายห้อยเนาะ ก็คือเราต้องเย็บเกล็ดนี้เก็บนี้ด้วยเนาะเก็บนี้
บัว ใต้มังคุด เดี๋ยวคุณโคนกันเร็ว
เก็บนี้ที่ป้าย
เออเออ
เก็บ
แต่
เออ
ก่อน
ตอนนี้เราไม่ต้องมานั่งเย็บเกล็ดแล้ว
เออเออได้ได้
เราใช้วิธีรูด
รูด
เออได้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 
รูดนิดๆเย็บรูดสามเส้นแล้วก็อีทเลย
มึงไปเอาใจหรอ
โอ้ยโทษค่ะพี่
อ๋อ
เราประหยัดในการไม่ต้องมาเย็บเกล็ดอยู่
เหมือนกับเรารูดแขนใช่ไหมครูแล้วก็
ใช่
ใช่
รูด
เพราะถ้า
อืม
อ๋อ
ไม่เย็บรูดอ่ะมันตรงไง
อืม
อ่าฮะ
แล้วตรงอื่นมัน มันไปตามโค้งแล้วข้างใน
ตรงนี้ข้างนอกมันก็ยังเป็นเกล็ดเหมือนเดิม
มันตรงมัน
แต่อันนี้ที่อยู่ข้างในอ่ะคือเรา
มันไม่ balance
อ่า
อีทมัน
กันนั้น
ใช่ใช่ใช่
อืม
เข้าใจ
มันไม่ balance กันเราก็เลยเย็บรูดสามเส้น
อืม
แทนที่ว่าจะเย็บเกล็ดไม่ต้องเย็บประหยัดเวลาเสร็จแล้วมันมีเทคนิคตรงนี้
อืม
เพื่อไม่ให้กระโปรงนั้น ลงมาเราจะป้ายลง เปิดประมาณ คืออยู่ที่ความชอบเนาะ ถ้าเปิดเยอะเดินสบาย นะ
ถ้าลงมาหน้าขานี่เดินยาก
จะนั่ง เออถ้าลงหน้าขา
อืม มัน
เดินยาก
เดินแบบ
มัน
แต่ว่ามันสวย
ยากหน่อย
มันอ้าน้อยมัน
เออ
ใช่อ่าน้อย
อ้าน้อย
ถึงเวลา ปั่นต้องนั่งรถเบนซ์เท่านั้นเนาะ
<laughs> มอไซค์ไม่ได้มอไซค์ไม่
ต้องไปออกรถเบนซ์อีก
อย่างนี้ป้ากัน
ได้
ถ้ารถเครื่องนะต้องเปิดสูงๆเออ
แวกเลยแวกเลย
เออ
ขึ้นไม่ได้อีก
นะ
แวกเลย
ใช่
ต้องบอกสามีไป
มันอ้าขาไม่ออกเออ
ดาวรถใหม่เพื่อตัดกระโปรงทรงป้ายเออ
โอ้
นะ มันหลายเรื่องเหมือนกัน
เก้าเก้า
เล็กเรียก
เนาะอ่า
นิ้วเก้านิ้ว
รถไม่หรือพ่อไม่รถ
เก้านิ้วจากเอวตรงเนี้ยสัก
คือแค่รถ
เออ
เก้านิ้วนะ
เครื่องล่ะ
เนาะคือป้ายสูงสูง
อันนั้นของ ของครูสุกี่เซนคะ
โลกโลก
อ่าตรงนี้ครูจะเก็บไอ้นั้นก่อน
วันวัน
นั่นเลย
อ๋อเก็บเก็บข้างในก่อน
โลกหยุดซะแล้ว
ใช่
อืม
อ่าวิธีเก็บข้างใน เราขีดเส้นตรงก่อนเมื่อกี้ เส้นแบ่งครึ่งนี้เท่าไหร่ นี่คือห้าสิบเนาะก็คือยี่สิบห้า
อืม
นี่คือเส้นพับข้างในนะ วิธีแม่ชายแลบ เราออกไปฝั่งนี้หนึ่งเซนฝั่งนี้หนึ่งเซน เย็บเก็บ
อ๋อ
ค่ะมันเก็บได้หลายแบบเนาะเย็บเก็บข้างใน
ทำถูกมา ไม่รู้ไม่จัก
เอาเลยเอาไป
ไม่พูดสูงอยู่ข้าวนี่เลย
เราเก็บในผ้าใช่ไหมคุณสุ
ใช่ เสร็จแล้วตรงนี้ด้วย ต้องเก็บตรงนี้ด้วยทีแรกกันครูไม่เคยเก็บ
ใช่ตัวนู้นของแดงไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
ใช่มันจะห้อย
จำ
อ่า
เก็บ
ได้แล้ว
ตรงนี้
เหมือนกันนะคะ
ใช่
เอาขึ้น
เนี่ยนะเป็นเส้นที่ต่อมาจากนี้ไม่งั้นชายจะห้อยปัญหา กระโปรงนี้ก็คือชายจะแลบแต่ตรงนี้ไม่เป็นทรงแล้วเราก็ต้องมานั่งดึง
อืม
แต่ถ้าทำเหมือนครูเมื่อกี้รับรองเลยสวย เก็บตรงนี้หนึ่งเซนขึ้น
อ๋อ
แล้วชายจะไม่แลบค่ะ อะไรครูโทรไปถามน้องว่าน้องมีเทคนิคทำยังไงครูไม่ได้ไปอบรม ครูทำยังไง เนี่ย
อืม
คือแทนว่าชายอยู่ตรงนี้ก็ชายอยู่นี่
เหมือนเวลาเราเย็บริมผ้าแล้วก็เก็บ ทับเย็บทับอันนี้เลยนะ
ทับเออพับไม่เฉียงขึ้น
อืม
อ่า
อืม
ไม่เฉียงขึ้น ครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนก็ได้
อืม
ต้องมาเอา
ไม่รู้
ทุกมีวิธี
<laughs> นั่นแหละเล็กๆน้อย
ดึงปลายยันดึงต่างข้าง
อืม
ๆใช่
ในข้างนอกขึ้น
ใช่ต้องมาลงกับตัวด้วยงั้น
ทำไม่ได้ก็ป้ามานี่แค่นั้น
เออใช่
แล้วตรงนี้เหยียบ
ก็มา
พี่ก็อยู่ตรงนี้มันอยาก
เหลือ
พับพับ
สู้เลย
ผับเลย
แดงนั่นอยู่ตั้งไกล
พับขึ้นเหมือนพับชายงั้น
โทรโทรโทร
ใต้หาง
พอเก็บข้างในแล้วก็มาเย็บอีกทีหนึ่ง
ไอ้นี้เลย FaceTime เลย
อ่า มีวิธีตรงนี้อีกนะ คือเทคนิคมันเยอะ บางครั้งเราไม่อยากมีเกรด หรือจะมีก็ได้เนาะตรงนี้เราอยากให้เป็นเส้นตรง
อ๋อเคยเห็น
อ่าตรงนี้ไม่ต้องมีเกรด
บางบางช่างบางคนเขาจะเก็บแบบทีเดียวเลยแล้วก็ลงมา
ใช่ อ่ะดูนะเหมือนของป้าน้อยเมื่อกี้ไม่ค่อยมีเอว เออเนี่ยมันมีเทคนิคในการเก็บตรงนี้เราไม่ต้องมาเย็บแบบเส้นโค้งอยู่เนาะ
มีหมด ทุกคน พับไปเลย
มันต้องเย็บนะ ตรงนี้ออกไป จากนี้หนึ่งเซนตรงนี้มันจะไม่ถึงหนึ่งเซนเนาะ ถ้าจากตรงนี้หนึ่งเซน เรา เอาตรงนี้ค่ะมา
เลื่อนมาอยู่
เข้าใช่ เห็นไหมเริ่มมีเอวขึ้นแล้วเห็นไหม
อยู่ข้างแทน เลื่อนมาอยู่ข้างแทน
อ่านี่ค่ะ นะ เออเอานี้เข้า ตรงนี้เข้าหนึ่งเซน แล้วตรงนี้ก็มาเข้าตรงนี้ หนึ่งเซน ค่ะสเก็ตนี้ไม่มีแล้วเอาเส้นตรงได้เลย ค่ะ
อืม
ไม่ต้องมาเย็บโค้งอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าว่าใครงงก็เย็บโค้งก็ไม่แปลกนะ เนี่ยเราก็เห็นไหมเราเริ่มจะมี
เพราะเดี๋ยวเราต้องเย็บเวลาเราต้องเย็บข้างในอีกใช่ไหมพี่
ใช่
เย็บตรงนี้อีกทีนึง
ใช่ค่ะเย็บข้างใน
กดเวลาเย็บข้างในแล้วเย็บยากให้มันตรงเป๊ะ
แล้วก็โค้งสะโพกใหม่ เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นตรงได้อันนี้ก็โค้งสะโพกใหม่เราก็จะได้เราเริ่มมีเอวขึ้นมา
อ๋อ
ตรงนี้ระวังนะบางทีแต่งให้สะโพกเข้านิดนึง เพราะว่าใส่แล้วมันจะพอง
ได้แรงมากเลยสี่
ค่ะ อืม
ดินสอครู
ค่ะ
อ๋อแสดงที่จำนวนคือเราไม่เอาเกล็ดใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อเหยียบข้าวเหยียบ
เราใช่
เราเราย้ายแทนเรา
ข้าวไปเลยนะ
เราย้ายเกรดมาอยู่ฝั่งนี้
ย้ายไปอยู่ข้าง
ไปอยู่นี้ซะแล้วเกรดนี้มาอยู่
ไปอยู่
เอาเส้น
ฝั่งนี้
ข้าง
เดียว
เอ๊นี่นะ เห็นไหมไม่ต้องมีเริ่มมีสะโพกให้เห็นแล้วรายการนี้เมื่อกี้ของป้าน้อย
มีเกล็ดสองอัน
เออป้าน้อยบอกว่าอู้แล้วของพี่
แล้วแล้วฝั่งนู้นยังเย็บเหมือนเดิมไหมครูสุ
อ่าเสร็จแล้ว
ฝั่งไหน
นี่นี่อันนั้น
เย็บสิ
เสร็จแล้ว
เย็บเหมือนเดิมใช่ไหม
เพราะเราเก็บแค่
เพราะว่าแรกแค่เก็บแค่ข้างเดียว
แค่เกรดเดียว
อ่าเสร็จแล้วถ้าไม่อยากเย็บเกล็ดนี้อีกเนาะ
เข้าอีก
เข้าอีก
นี่นะ จะเย็บก็ได้ไม่เย็บก็ได้นะสมมติไม่อยากเอาเนาะเอาเกล็ดนี้มาเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ
ได้ ไม่อยากเอา
เข้าชิ้นหลัง
ใช่ นี่ได้เลย
ของท่านใหญ่เดี๋ยวเวียนหัว
หนึ่งเซนเหมือนกัน
มันได้อืมแต่
เลยจ้ะ
ข้างละหนึ่งเซน
ถ้าว่าจะเย็บก็ไม่แปลกอืม
อ่
แต่เวีย
ไม่ต้อง
า
นเวียนหัวหมดแล้ว
เข้าแล้วอืม งั้นเดี๋ยวคนเวียนหัว
ข้างที่เป็นป้าย
เขายังเย็บผ้าไม่ได้งั้นถึงนึกไม่ออกแต่ถ้าผ้าผ้าเคลิมมันนึกได้ เพราะแกเย็บผ้าเป็นแล้ว
วันบินก็นึกไม่ออกที
ไม่เราเราเราเหมือนเดิมก่อน
อืมไม่ต้องย้ายแล้วอันนี้นะ
ค่ะ
เอาแค่อันนี้พอเดี๋ยวมันไหลเส้นเกิน
คือถ้าเราเอาอันไหนออกเราต้องไปเพิ่ม
ในอีกเส้นหนึ่ง
ในอีกอีกเส้นหนึ่ง
อืม
ก็คือยังมีอยู่นะ
เธอพี่เพิ่งเรียนในกี่สัปดาห์นี่
ไม่เรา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 เพิ่งหัดทำ
เออนั่นแหละ
เออ
ไม่
เราเพิ่งหัด
ใช่ใช่
ค่อยเรียน
ทำ
งั้นไม่ต้องย้ายก่อนนี้เอาเฉพาะตรงนี้พอ
ไอ้นี่ตาก็เปิดเลยเดี๋ยวค่อยมาเรียน
อ่าย้ายนั้นพอ
เดี๋ยวมันมากแรง เดี๋ยวมากเกินเดี๋ยวเขาจำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นะ เอาเฉพาะตรงนี้พอ
เอาเอาดักก้นแป๊บก่อนน้องไป